ในนี้ใครใครจุกตึงสุดเนี่ย
ไม่ไม่ผมไม่ใช่ผม แต่ส่วนใหญ่ฆาตกรจะชอบจะชอบเล็งผมเป็นพิเศษ
ไม่เป็นไรให้เขาเล็งไปก่อน
ไม่รู้เพราะอะไรทำไมทำไมผมต้องเดินคนแรกตลอดตอนเล่นกัน
เนี่ย
มึงเสียงดังไง
ฮะ
อันอันนี้เน้นเน้นปั่นไฟกันใช่ไหม
เน้นใช่ครับ
<laughs>
เอาไงใครเป็นตัวล่อเอาใครเอาใครล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวผมในฐานะที่ผมเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมเปิดหัวก่อนเลยก็ได้
ไม่ไม่ต้องครับพี่เอาแบบเจอเครื่องไหนก็รีบซ่อมดีกว่าพี่
เออ
ใครโดนไล่ก็กรีดร้องหรือแบบบอกว่ามันมาแล้วก็ได้พี่
ทำไมมันต้องมีเค้กสองก้อนเนี่ยวะ
โอเค อันนี้ของผมเอามาด้วยไงเค้กไงเพิ่มเพิ่มแต้มเลือดไง
เอา
อ๋อ
อ๋อ
โอเคเจอไอ้นั่นอีกแล้ว
อืม อะไร
Leatherface
แคนนิบาลอ๋อ Leatherface <laughs> อีกแล้วเหรอ
แอนนิบอลเลเตอร์เฟส
เอาอีกแล้วเหรอคลิปแรกที่ลงก็ Cannibal
เออ
เออ
แล้วคนโดนคนแรกคือกูนะล็อก
สิงหาต้องสับไงเนื้ออร่อยไงเลยหามึง เนื้อมึงอร่อยมันหอมหวานเนี่ยแต่ที่แน่ต้องเห็นพี่ว่าต้องปั่นต้องไปปั่นจากตรงกลางแมปก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เครื่องกลางปั่นยากสุดเราต้องปั่นให้ให้เครื่องกลางให้ได้หนึ่งเครื่องก่อน
อยู่ที่ว่าฆาตกรมันฉลาดเปล่า
โอ้
อ๋อเก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ
โอ้ด่านนี้
ไอ้ด่านไอ้ด่านสองชั้นนี่ไม่ชอบเลย
โอ้
เฮ้ยมันมีล็อกเครื่องโอ้โห
perk โอ้แสดงว่า perk
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
แน่น
แมว
มาถึงก็ใจเต้นเลยเว้ย
อันนี้คือใครเนี่ย อันนี้
ไม่รู้ว่ามาถึงกูใจเต้นอีกแล้วไอ้
คานิบาลเหรอ
ใช่พี่ Leatherface
เฮ้ยไม่กลัวงั้นวิ่งเลยปั่นเลย
มาแล้ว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 
เครื่องนี้มันล็อกกี่กี่นาทีครับพี่เฮ้ย
มันจะล็อกจนกว่าจะมีคนโดนตีมันเป็น perk ของฆาตกร เราลงข้างล่างเลยใครเดินตามผมมาเนี่ยเสื้อเหลืองๆมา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 
ผม นี่โอ้ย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  โอ้ย
ห้องนี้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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเครื่องแล้ว
เห็นแล้ว
ไม่แมวผมไม่หายทีเอาไปไหนแล้วแมวหายแล้ว
เฮ้ย
ไม่รู้อะตอนนี้ลงมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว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 
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
เป็นคนมีจังหวะในดวงหัวใจ
ฟ้องโดนอีกไอ้
โอ้ย no one no one no one
อ่ามันมันปาดทีเดียวล้มนะตัวนี้ปาดทีเดียวล้ม
no one เอาเหรอ
ใช่มันเป็นถ้ามันเลื่อยอ่ะมันมีเลื่อยอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
เอ้า
เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอ
no one ไง ว่า no one แน่นอน
ไอตัวเนี้ยถ้ามันตีธรรมดาน่ะมันจะตีเราสองทีเราถึงจะล้มแต่ถ้า
เฮ้ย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 
แต่ถ้ามันปาดอ่ะเราครั้งเดียวเราล้มเลย
มันแคมป์ไหมครับ
ไม่ไม่มีนะเดินหาคนแล้วเดินไปทางคนที่ย่องย่องอยู่อ่ะเอามาอุ้มอุ้มผมอุ้มผมปั่นปั่นก่อนก็ได้ครับผมเพิ่งเฟสแรกใกล้ๆจะเฟสสองค่อยมาช่วยก็ได้
กูกู
ไปเอาคนนั้นขึ้นก่อนอ่ะ อีกคนนึง ลงไปแล้วนะมันลงไปแล้วนะลงไปแล้ว
ฟ้องฟ้องหนีหนีหนีฟ้องฟ้องฟ้อง
อ่า กลับขึ้นมาเฝ้าผมเดินลงไปแล้วเดินลงไปแล้ว คนคนที่ย่องทางทางซ้ายเออทางขวามือผมอ่ะมาช่วยได้ คนที่วิ่งอยู่อะช่วยได้ครับ
โอ้ยโอ้ยจนมุมเนี่ยห้อง
ด่านนี้มันเล่นยากผมยังว่ามันเล่นยากเลย
ช่วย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 ซ่อมช่วยซ่อมช่วยซ่อมช่วยช่วยเลย
ฮิวเลยครับฮิว ฮิวเลยฮิวเลย
เครื่องแตกมันเตะเครื่องมันเตะเครื่อง
อันนี้คือเครื่องกลางครับเครื่องเครื่องที่อยู่หน้าเราเนี่ยเครื่องกลางนะ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
อุ้มกูมาด้วย
มีของมาฝากไปงั้น
โอ้เครื่องแขวน
อย่าเพิ่งไปช่วยนะครับ
ยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย
รอรอใกล้เฟสสองก่อนค่อยค่อยค่อยไปช่วย
ตอนนี้ไปหาคนซ่อมเครื่องอยู่อ่ะ
เครื่องใครล่ะกูก็ซ่อมอยู่เนี่ย
มันไม่น่าไม่น่าจะเดินมานะ
มีใครใกล้ๆอ่ะใกล้
ผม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 
ๆอืม ไปทางนั้นอ่ะ
อ้าวไอ้รอเปิด
ไอ้ไอ้ล็อกไอ้ล็อก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยฟ้องไปช่วย
เดี๋ยวผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาช่วยแล้ว
โอเคเดี๋ยวฮิวก่อนแล้วกัน โอ้ย นู่น
ไกลไกลไกล
ไม่ไกลไม่ไกลด้วย
ไปยังครับฆาตกรไปยัง
ยังอยู่ครับ
แคมป์มันแคมป์มันแคมป์ใช่ไหม
วิ่งวนอยู่
ผมล่อมาให้ถ้ามันเลื่อยมันเลื่อยครั้งเดียวล้มนะแต่ถ้ามันมันจะมีตีธรรมดาถ้าเราสองครั้งเราถึงจะล้มเดี๋ยวผมไปช่วยก่อน
ไม่มันมัน มันไปแล้วไปแล้วมันกลับไปที่มันกลับไป ฟ้องไปช่วยได้ไหมแยกกับพี่เขาก่อน
มันไปไหนแล้วมันอยู่มั้ยเอ้ยเฮ้ย
อยู่อยู่ โอ้ไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ไปไม่ตอนนี้ไปไม่ได้นะมันช่วยไม่ได้แล้วมันบนมันบนมันบน
ตกเฟสนะเนี่ย
อืม
ต้องเทรดอะต้องมีคนคนวิ่งเข้ากับผมด้วย ไม่งั้นช่วยไม่ได้
ผมซ่อมมาใกล้เสร็จแล้วเครื่องเนี้ย
เอาเสร็จก่อนก็ได้ครับเสร็จก่อนก็ได้
ฟ้องเดินคู่กับพี่เขาเลย จะเสร็จแล้ว
วิ่ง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 
อ้าว
ผม trade ผม trade ผม trade มันต้อง trade ไม่งั้นไม่งั้นไม่รอด
เฮ้ย
ที่เดิมด้วย
นี่เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว
ไปมาซ่อมก่อน
อยู่ไหน
ใครวะนี่ใครเนี่ยไอ้ฟ้องเหรอ
คานิบาล
มันอยู่ไหนละมันอยู่ไหนละ
เฮ้ยเฮ้ยนะเฮ้ยมานี่มานี่นี่กูอยู่ด้านนี้ด้านหลังนี่
ตอนนี้มันเดินแคมป์นะ มันโซนเนี่ยตรงตรงเครื่องเครื่องเนี่ยที่ผมโดนห้อยเนี่ย
ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวใช้กล่องยากล่องของพยาบาลเลย ยังไงไม่ทัน
ฟ้องที่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวมันมา
เอาให้เสร็จไหม
เออ
เสร็จเลยครับเสร็จเลย
ตันอยู่
อ่าต้องมีคนมาช่วยนะ
อ่าผมวิ่งไปให้ผมยังไม่โดน
มาแล้ว
วิ่งไปให้วิ่งไปให้ครับ
มันมานะมันกลับมานะด่วนเลย มันกำลังวิ่งมา
เฮ้ย
วนก่อนวนก่อนวนก่อน
ซ่อมเครื่องกำลังซ่อมเครื่อง เอื้อตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันแคมป์อ่ะตัวนี้มัน
อ้าว เฮ้ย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  เอ้าเอ้าอะไรเนี่ย อ้าวติดอ้าวซวย โอ้ย ดูทรงไม่น่า
มันจะมันจะต้อง มันจะต้องแคมป์อยู่แล้วไอ้ฆาตกรตัวเนี้ยเพราะว่ามัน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 เปิด ulti มันอ่ะมันมันเลื่อยครั้งเดียวคือพวกเราล้มเลยถ้ามีคนมาช่วยข้ามันเลื่อยมันมันเลื่อยเสร็จปุ๊บก็คือเราล้มเลย
ใช่ครับ
แล้วยิ่งด่านนี้ด้วยได้เปรียบไหมฆาตกร
ครับผมทำไมมันได้เล่นยากจังด่านนี้ลองดิ้นดูสักทีนึง ไม่หลุดโอเครู้เรื่องเนื้อไม่ลื่นเนื้อไม่ลื่น ว่าแล้วไอ้ล็อก
ไม่มีที่ไปไงเฮียทางตัน
แบบนี้ทางตันเยอะนะขอบอก
เออ ฟ้องมาช่วยเลยวิ่งมาเลยมันไม่อยู่เออเดี๋ยวมันอยู่มันอยู่
มันมันอุ้มอยู่มันอุ้มอีกคนหนึ่ง ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
หลุด
อ่ะ
อ้าวซ่อมซ่อม แทะเลยแทะเลยแทะเลย
เลยครับไม้พับเลย สวย อันนี้วิ่งวนวิ่งวนตรงหลุมเนี่ยได้
พลาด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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยเลย มาละมาละมาละ ฟ้องมาแล้ว
ไปเลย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 
คือเอาเครื่องอยู่ตรงนี้ตรงแขวนเนี่ยโอ้ย
ไปตรงกลางแมปเนี่ยดูท่านี่กลางแมปแน่เลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนหาเครื่องอื่นหาเครื่องอื่น มันมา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 
เฮ้ย
ไอ้ล็อกมา
เออตามหลังกูอยู่
ปั่นเลยครับปั่นเลยอ่าปั่นเลยมี
หาเครื่องหาเครื่องหาเครื่อง
ไอ้ ล็อกล็อกเขาเขาจุกอยู่
มาสเตอร์โจ๊ก
ข้างล่างข้างล่างมานี่มานี่ข้างล่าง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 
สวยสวยสวย
เหมือนมึงเหวออะ
ไหนวะเอาอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง
ตัวนี้ต้องเข้าตู้อย่างเดียวอะ แผนเครื่องระเบิดหรือเปล่า
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ระเบิดครับไม่ระเบิด
แผลแล้ว ไม่แค่ไม่ล็อก
กูตายแล้ว
ไม่มันตายแล้วมันตายแล้ว
ตาย ตายแล้วเหลือกูสองคนนี่แหละอีเวเลย
เออเดี๋ยวกูโดนให้เดี๋ยวกูโดนให้
หาท่อ
เดี๋ยวกูโดนให้เดี๋ยวกูโดนให้ฟ้อง
ไม่เป็นไรเพื่อน
เอาแต้มก่อนเอาแต้มก่อน
สองเครื่อง ตรงนี้
ลองดูโอเคยังได้อยู่ ไปไหนแล้วฟ้อง
อยู่ห้องหนึ่งห้องที่ประตูมันเปิดอ่ะเออ
อีกสองเครื่องนะ
นี่ไหนวะ มี
ใช้เลยครับกล่องเครื่องมืออะไอ้ไปปั่นไฟแล้วกด
กล่องผม กล่องผมหมดแล้วพี่
เนี่ยคนอีกคนหนึ่งอ่ะ
ผม ฟ้อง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 
อ๋อยังยังยังมีอยู่
ไม่มี
เสียงมาจากไหนวะข้างล่างเลยเหรอ
ห้องวีไหม
เดินลงห้องวีแล้ว
ห้องวี ไม่มีไม่มีไม่มีนู่นมี
มึงโอ้โหนึกว่าพามาถูกทาง
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นห้องวี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟ้องฟ้องมามามาเดี๋ยวกูลงไม้ให้ไปร้านอื่นเลย
ไม่ไม่แบบ
กล้าบวกผมกล้าบวกกล้าบวกกล้าพร้อม
แบบนี้
เฮ้ยฟ้องนี่นี่
ไอ้เมื่อกี้เนี่ยศพศพเมื่อกี้เนี่ยคือคนที่ตายก่อนเรานะไอ้เนี่ยเนี่ยเนาะไอ้นั่งอยู่เนี่ย
ฟ้องมีเครื่องตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เครื่องนี้เครื่องนี้ปั่นยากนะเพราะว่ามันไม่มีทางออกมันมีทางเข้าแค่ทางเดียว
ครับผมมาแล้วฟ้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หนีหนีเลยหนีเลย
ไป ไปเลยไปเลย
มาแล้ว
เย้
นี่
สวย
ตอนนี้มันไล่ใครอยู่ไล่
ล้มอย่างเดียว ด่านนี้ดีอย่างเดียวไม้เยอะ
มาอยู่กับกูแล้วมันไปที่อื่นนะฟ้อง
ไปหากูเนี่ยแหละเพื่อน
ตามหลังอยู่
รู้สึกเครื่องอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
วางวาง
ไม่ใช่อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้
สวย
ผมจำได้มีเครื่องนึง
ระวังระวังระวัง
โอ้
อ้าว
แอบหาหลุมเลยครับแอบหาหลุมเลย
หาล้มเลยเพื่อน
ผมไม่น่ารอดอ่ะ
ทางออกเลยเฮีย
ไอ้เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยมีอีกเครื่องนึงเออ
เออ
แปลกดิเพื่อน
มันแค่ไหมฟ้อง
ว่าแคมป์ยาวเลยแหละ
มันมันไม่แค้นมันไปหามึง
อยู่อยู่ไหนอยู่ใกล้ไกลหลังหน้า
อยู่ข้างอยู่ชั้นหนึ่ง
มาแล้ว บอกแค่นี้แหละว่ามาแล้ว
เอ้ยมันวนว่ะมันแคมป์ โอ้มันวน
โอ้แล้วเครื่องอยู่นี่โอ้โห
หาท่อเลยเฮีย
เอ้ยมันเข้าไปในหุ่นน้ำแข็งว่ะ
มันจะมันจะล่อซื้ออะดิ
ในเมื่อมันเสนอมาผมก็สนองมันแล้วกัน
<laughs>
ของตายเลย
มา
ของตายเลยเฮีย
ไอ้ฟองอยาก
ตายแล้วตายแล้วไม่ไม่น่าทันนะ
เฟรมมันอยู่หน้าไอ้ฟ้องไอ้เฮียมันจะไปหามันทำไมล่ะ
มันมันเข้าอยู่ในตุ๊กตา
อยากกล้าเสี่ยง พ่ออยู่ไหนยังหาไม่เจอเลย
มันต้องรอคนนี้ตายก่อนถ้าตายปุ๊บท่อมันถึงจะเปิด อ่าต้องต้องรอรอบินขึ้นไปก่อน มันจะมีสัญลักษณ์ตรงตรงเครื่องปั่นไฟที่เลขสองอ่ะมันจะขึ้นหลังหลังเครื่องปั่นไฟตรงเนี้ย ก็แสดงว่าท่อเปิดแล้ว
ไอ้เฟรมหาท่อเลย
อ่าอันนี้คือเปิดแล้ว
ความหวังของหมู่บ้านนี้
โอ้ยอย่าวางแต่กูเลย <laughs>
มันแอบได้นะเว้ยแต่ฆาตกรก็รู้อยู่ดี
เดี๋ยวบอกว่าอยู่ขั้นใต้ดินนะ
ตอนนี้มึงก็อยู่ใน น้ำแข็ง <laughs> ใต้หิมะ
โอ้ยเฮีย
จะบ้าหรือไง
มันรู้ไอ้เฟรมมันรู้ มันรู้ จริงเลย
มันก็เดินหาหลุมเหมือนกันเดินปิดหลุมอ่ะ
ไปไหนอะที
นั่นไงมันมันปิดตู้มันปิดหลุมเลย
น่ามันปิดหลุมแล้ว เราต้องออกประตูอย่างเดียว
ต่อไปไกลวันนึงก่อน
ค่อยเดินครับค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มันมันอ่ะ มันจะเช็คที่ประตูสองฝั่งอ่ะมันมีประตูสองฝั่งมันจะเดินเช็คสองฝั่งว่ามีใครเปิดหรือยัง ถ้าค่อยๆไปอ่ะน่าน่าจะน่าจะทันนะ ตอนนี้เหลือครึ่งต้องน่าจะต้องวิ่งแล้วครับ ประตูอยู่ เนี่ยครับออกซ้ายไปเนี่ย
เฟรมเร็ว
เปิดนิดนึงแล้วก็ปิดก่อนนะเปิดนิดนึง อย่าเพิ่งให้ไฟมันขึ้นอ่ะ พอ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 แล้วก็หมอบไปครับอุ้ยไฟขึ้นแล้ว
ทันละ ไปคืนแล้วเปิดเลยเฟรมเปิดเลย
เปิดเลยครับได้เปิดเลย
ยังไม่มาหรอก มันก็เริ่มมาแล้วแห
มาแล้ว
มาแล้ว
ละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเฟรมมาแล้วไม่ทัน
ประตูอีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ไม่ทันแล้วแหละ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับตรงข้ามกันอ่ะ
ผมหนีไปเรื่อยเลยแล้วกัน
ไปเลยก็แพ้อยู่ดี
เออแพ้อยู่ดีขอเอาแต้มหน่อยแล้วก็ได้
ล้มไม้ซ้ายขวาไปเลย
มาดิมาแลกกันมา
อ่า
มา เอาดิอ่ะใส่ไป อุ้ย ว่าแล้วโดนโดนว่าแล้วต้องโดน ไม่น่ามาตรงหลุม
มันจะตายแล้วเว้ย ลอย
โอ้ จบ
แม่งเอ้ย อ่าความหวังหมู่บ้าน
อันนี้ตายโหดสุดละ
ปล่อยให้ตาย
แต้มสองหมื่นสองของมึงอะแต้มโคตรเยอะ